Clippy TV
โอ้โห เป็นไงบ้าง แขนก็จัดการไม่ได้ เก่งเหลือเกิน โชว์เหลือเกิน โอ้ยบ้าแล้วก็จะเล่นอย่างเดียวเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
นมเฮ้ย
อะไรนะ
ขอกินนมหน่อย
ไอเดีย อย่าเล่นอย่างนี้สิแม่กลัว
ขอกินนมหน่อย
ช่วยด้วยช่วยแม่ด้วยพี่ก๊อฟพี่เป้พี่ระเบิด
มันลุกไม่ไหว ขอกินนมนิด ขอดูดนมหน่อย ขอดูดนมน้อย
แล้วอย่างนี้เราจะเอายังไงต่อดีคะ
จริงสิ ยีโบกับยายหน่อยแน่เข้าไปยั่วพิธาน
โอ้ ไม่เอาเด็ดขาดค่ะโบไม่ทำอย่างนั้นแน่ๆเลยค่ะ
ไม่ได้ต้องทำ
ใช่ เพื่อบริษัทของพวกเรา เธออยู่นี่กับฉัน ส่วนเธอไปตามหน่อยแน่มา
โอเค ไม่โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
หน่อยแน่ หมอบอกไอเดียเป็นไรอ่ะ
คือคุณหมอว่าสมองไอเดียอาจจะถูกกระทบกระเทือนจนทำให้ไอเดียกลายเป็นเด็กอีกครั้งอะค่ะ
ฮะกลายเป็นเด็ก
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 ฮะกลายเป็นเด็ก หมอว่าให้พวกเราอะรีบพาไอเดียไปโรงพยาบาล ถ้างั้นเราควรไป
ข้าหมอ
นี่หน่อยแน่
มีอะไรเหรอคะมาริโกะ
ฉันว่าเธอต้องลงมือยั่วด้วยตัวเองแล้วแหละ สองคนนั้นน่ะรออยู่
งั้นแน่ฝากไอเดียด้วยแล้วกันนะ
นมสดจากเต้า
โอ้ยนี่ก็มาเต็มหม้อเลย
นมเหรอ
เออ โบแค่ อยากรู้นะคะ ว่าใครเป็นคนทำร้ายคุณไอเดีย
อยากรู้ไปทำไมครับ
<laughs> คือ โบแค่ อยากขอบคุณนะคะ ที่ทำให้คู่แข่งของโบลดลงไปอีกคนนึง
งั้นคุณโบก็ต้องขอบคุณผมสิครับ
โอ้ย เออนั่นโบขอบคุณคุณพิธานมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อุ๊ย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 งานค้างอยู่เต็มเลยค่ะ โบไปทำงานก่อนนะคะ
เชิญครับ
พี่พิธานคะ
รู้ไหมครับ ว่าผมชอบคุณหน่อยแน่ตั้งแต่แรกพบ
จริงเหรอคะ ใจตรงกันเลยนะคะ แล้ว ถ้าแน่อยากนั่งสบายๆ อยากเจอพี่พิธานทุกวันเนี่ยแน่ทำไงคะ
ก็นั่งอยู่ในใจผม นอกนั้นน่ะเดี๋ยวผมจัดการเอง
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ เพราะอีกไม่นานบริษัทนี้ก็จะเป็นของผม
แน่ไม่เข้าใจว่าบริษัททั้งหมดนี้จะเป็นของเราได้ไงคะ
ก็ด้วยเอกสารมอบอำนาจที่ผมจะปลอมขึ้นมานี่ไงครับ
คุณหน่อยแน่คุณหนูพิธานทำมาคุณหนูได้ยังไงเนี่ยแบบเนี้ย
ป้าเหมา
คุณหน่อยแน่เป็นคู่หมั้นของคุณหนู แล้วคุณพิธานก็เป็นพี่ของคุณหนูนะ นี่ แล้วยายสองคนเนี่ยถ่ายวิดีโอแล้วทำไมไม่ห้ามเขา
คุณหลอกผม
เฮ้ย
ทั้งนั้นน่ะ ก็ตายซะ
ดูดเลย
เฮ้ยพี่ดึงมานะดึงมานะ
ดูดเลยดูดอีก
ภาพมันอุบาทตาเหลือเกินว่ะเฮ้ยดึงเลยมันนี่เอาไอ้เหี้ยช่วย